ไอ้นัทมึงมาเนี่ยเอาให้คนดูคนรู้หน่อยว่ารถของเราจุคนได้บ้ารถหกปีหก
จบ
สามสิบแปดต้องมีสองแสนแล้วมั้งไอ้น้องรถไม้น้อยๆพวกมึงกอไม้ราคาครับรองเท้ามาโคตรสวยเลยยี่ห้ออะไรนะฟิล่าแม่งมีสามสีนะขาวน้ำเงินเข้ากับชุดพอดีเลยนี่พี่ซื้อรองเท้าคู่นี้มากำไรโอ้ยเหี้ยมึงกูไม่อยากจะบอกกูซื้อซื้อคู่นี้มาใครจะว่าไงไม่รู้อ่ะแต่กูซื้อคู่นี้มากำไรเอาแล้วเดินไปที่ช็อปเขาแหละเดินไปสั่งเลยผมชอบคู่นี้พี่เอารองเท้าคู่นี้หนึ่งคู่
ฟีล่า ครับผม
อีนั่นเขาเซอร์หรือเบอร์หรือโง่เขาไม่รู้ไอ้ที่หยิบมาสองข้างอะ
อ่า
เออพอกูเห็นอย่างนั้นน่ะซื้อเลยเอาพี่เอาสั่งไปคู่เดียวอะ
ซื้อเลย กับได้กำไรอ่า
สั่งไปคู่เดียวมันเอามาสองข้างมึงคิดดิเอาเอาเป็นมึงมึงซื้อปะล่ะ
ซื้อนะพี่
เออก็ต้องซื้อ
เพราะว่าคู่หนึ่งมันก็มีสองข้างอยู่แล้ว
เออจริงไหมเนี่ยมึงหลอกกูเนี่ย
จริง ไม่ได้หลอก
เอาดีๆหนึ่งคู่มีกี่ข้าง
จริง สองข้าง
เฮ้ยสัตว์
<laughs> นึกว่ากำไร
แล้วกู กูหลอกตัวเองนี่หว่า
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR นะครับรถข้างหลังของเรานี่นะครับไม่ใช่รถป้ายแดงนะครับทุกท่านเห็นว่าเฮ้ยโหเหมือนรถป้ายแดงเลยอะ
ใช่
โอ้สภาพมันใหม่เอี่ยมอ่องตองเลยอะมันใสๆอย่างนี้มีเฉพาะป้ายแดงใช่ไหมคำตอบว่าที่
สภาพใหม่
DCAR ก็มีแบบนี้นะครับและนี่คือรถ
Toyota Vios ครับพี่ปีสองพันสิบหก
รถเขาเรียกว่าไทยนิยมประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันครับ
ตัวเบาเครื่องเหมาะสมกับตัวรถอะไรเป็นไง
โอ้โห
อืมใครตดนะ
เดี๋ยวสิว่าให้กูโอ้โหโอ้โหทำไมวะ <laughs> นึกว่าจะมีอะไรต่อ
อ๋อเอออะไรเป็นยังไง
ครับผม ทั่วประเทศไทยครับพี่
ทั่วประเทศไทย
มีแน่นอนครับ
ไม่ใช่ว่าทุกจังหวัดใช้คำว่าทุกตำบลนะมีทุกหนแห่งตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวโลนะครับเป็นตัว E วิธีการสังเกตตัวโลคือไอ้กระจกตรงเนี้ยปรับมือ
ตัว E ครับผม ปรับมือครับ
ปรับมันจะเป็นก้านปรับอะมันจะไม่ใส่มอเตอร์ไปเลยมันจะเป็นก้านโดดๆมาเนี่ยก้านโดดเหมือนกระเจียวอะ
อ่ะ
แต่มันสั้นหน่อย
สั้นหน่อย
เออเอาไว้ปรับเอา
แล้วก็เล็กเล็กนิดนึง
ดันขึ้นดันเข้าดันออกปรับจากมือนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยไฟฟ้าคันนี้ทั้งคันนะครับ
ครับผม ไฟฟ้า ครับ
ถามว่าเอ้ยรถทำไม DCAR ไม่แต่งล่ะโอ้ยรถของพวกมึงแต่งทุกคันเดี๋ยวก็ใส่ล้อเดี๋ยวแล้วทำไมคันนี้ไม่แต่งมั้งมีเหตุผลไหมฮะ
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ใช่ครับ
ไอ้ยาขายเดิมๆอะ
อยากขายเดิมๆบ้าง
รถมันใหม่อะบางทีเอาไปแต่งก็หาว่าวัยรุ่นอะ
อ่า
ไอ้รถเดิมๆเงี้ยไอ้ตอนมึงมาซื้อพอใส่ล้อปุ๊บด่าเราว่ารถวัยรุ่นพอขายเดิมๆพอซื้อเสร็จปุ๊บทำไงก็เอาไปใส่ล้อเนี่ย
เปลี่ยนก็ใส่ล้อเหมือนเดิม
ก็ไปใส่ล้อพี่ครับเออล้อใส่เป็นชุดไหนดีฮะเดินเลือกกันอยู่แล้วคือต้องการอะไรจากเราอ่ะเอออย่างนี้ครับที่เราต้องขายรถเดิมๆนะครับเรา
ครับผม
keep กลุ่มตลาดใหม่ๆดูบ้างในสมัยอดีตนะครับเราก็อยากจะ keep แบบกลุ่มวัยรุ่นบ้างนะครับแต่ตอนนี้เราอาจจะมา
ครับผม
keep กลุ่มแบบผู้ใหญ่ขึ้นมาสักนิดหนึ่งแม่บ้านบ้างนะครับหรือว่าพี่ๆคนทำงานเพราะอันนี้มันผ่อนถูกมาก
ครับ ใช่ครับพี่
ผ่อนถูกสุดดูตกเดือนละ
หกพันกว่าบาทครับวันละสองร้อยกว่าบาทพี่
วันสองร้อยอ่ะ
ใช่ครับ
พาเดินดูรอบรถสักนิดหนึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมไปซื้อมาเองเลยนะครับเป็นรถของคุณหมอคุณหมอขายคันนี้รู้ป่ะซื้ออะไร
ซื้ออะไรพี่
ก็ซื้อ Vios
ซื้อ Vios เหมือนกัน
จริงๆพี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับซื้อเป็นตัว เอ ที ซื้อเป็นตัวใหม่กว่านั้นนะครับใช่คือทางเจ้าของรถเขาบอกว่าเขาใช้รถแค่เพียงคันหนึ่งอะประมาณห้าปีหกปีเปลี่ยนและคันนี้พอถึงเวลาเขาก็เปลี่ยนมาดูต่อครับรถนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นปี
เป็นตัวใหม่ ห้าปี สองพันสิบหกครับพี่
สองพันสิบหกครับซื้อไปอะรถเข้าศูนย์ตลอดประวัติดีมากผมซื้อต่อๆจากเจ้าของรถเป็นเพื่อนคุณแม่
คันนี้ไม่น้อยนะพี่
คันนี้ใหม่เท่าไหร่
แสนต้นๆครับแสนหมื่น
บ้ารถหกปีหกสามสิบแปดต้องมีสองแสนแล้วมั้ง
อย่างที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ค่อยได้ใช้ไง
ว่า ไม่ค่อยได้ใช้
แล้วก็ห้าปีเปลี่ยนทีนึง
เออ เปลี่ยนทีนึง
ใช่ครับ
กอไม้มึงไม้ไม้น้อยๆพวกมึงกอไม้
เช็คได้เลยครับ
แต่ให้เบอร์เจ้าของไปด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวให้เบอร์เจ้าของด้วย
แล้วโทรถามไปเลยอ่ะอย่างงี้ง่ายดีอ่ะไอ้น้องรถไม้น้อยๆพวกมึงกอไม้ตอนกูไปซื้อกูทำคลิปให้พวกมึงดูเออแล้วก็มาด่าว่ากอไม้แล้วอย่างเงี้ยโอ้ยไม้น้อยๆจริงๆเลขไม้ต้องมีสองแสนนะพอไม้สองแสนโอ้ยวิ่งเยอะจังวะไอ้หนุ่มมีคันอื่นไหม
อ่า เออ เออจะเอายังไงเออ
ว่ากันไปเรื่อยมาถึงท้ายรถกันบ้างครับรถนี้เก็บของได้เยอะมากเรื่องการชนหนักไม่มี
ไม่มีแน่นอน
แต่รถคันนี้ครับเคยถอยโดนรั้วบ้างสักนิดหนึ่งนะทางด้านท้ายนะครับเก็บของได้เยอะกระจักรยานพับได้เป็นไง
อ่ะ สบายเลยพี่
เดินไปซื้อของเซเว่นซื้อเยอะๆซื้อของแมคโครซื้อเยอะ
ใส่ได้ ได้ครับ
ซื้ออาหารหมาซื้อเยอะ
ได้ครับ
แม่งใส่ได้ยันคนน่ะ
ใช่ครับ
มึงเชื่อไหมใส่ได้ยันคนเลย
เชื่อผมเชื่อ
ไอ้นัท
อ๋อ
มึงมาเนี่ย
ถ้างั้นไม่เชื่อแล้ว
เชื่อไหม
ไม่เชื่อแล้วถ้ามีคนอื่นไม่เชื่อ
ใส่ได้ยันคน
ครับแล้ว
ไอ้เหี้ยรถคันนี้จุได้เยอะไอ้น็อตขึ้นไปนั่งเอาให้คนดูคนรู้หน่อยว่าเอ้ยรถของเราจุคนได้
โจคนได้
ได้มึงมึง
กลัวเขาไม่เชื่อ
กลัวเขาไม่เชื่อกลัวเขาไม่เชื่อ เออมึงเออมุดมุดมุดอะไรเอาขาเข้าไปด้วยเลยอ่ะเห็นไหม
เออ อ่านอนได้ไหม
เองสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเนี่ยฮะนี่คนสูงร้อยแปดสิบน้ำหนักเท่าไหร่ แปดสิบเห็นปะคนเข้าไปอยู่ได้สบายสบายเนี่ยแล้วพอปิดปิดฝาได้ไหม
สบายสบาย ปิดได้
ก็ปิดได้เอาไปถึงหน้ารถกันบ้างฮะรถคันนี้นะครับเป็นรถเครื่อง
ใช่
หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเหมือนเราลืมอะไรวะไม่มีนะ
ไม่มีนะพี่
เองลืมอะไรไหม
เหมือนเหมือนจะลืมแต่ผมว่าไม่ลืมใช่ไม่น่าลืมนะพี่
เหมือนจะลืมลืมไหม ไม่ลืมเองว่าลืมป่ะตากล้องไม่มีอะไรลืมใช่ไหมแต่กูว่าตัวมันเองก็ลืมตัวมันเองอยู่
เออ
เอาเปิดให้มันดิเฮีย เออมึงก็ไม่เคาะได้ชิบหายไอ้นี่ก็นั่งนิ่งรู้ รู้ว่าเขาแกล้งมึงก็เออมึงไม่ต้องห่วงนะพวกมันโดนไปแล้วทุกคน
เออ
นี่รับน้อง
ทุกคนไอ้อ๋องเคยโดนยัง อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวมึงรอเลย
เดี๋ยวลอง
ไอ้มาร์คโดนปะโดนโดนทุกคนไอ้เหี้ยมันโดนทุกคนแล้วไม่รู้เป็นเหี้ยนะก็มาต้องมามุกท่าเนี้ยมาถึงภายในรถครับวันนี้นะครับเป็นกุญแจแบบบิดสตาร์ทใหม่มากนะครับภายในใหม่มากเข้าไปดูใกล้ๆสตาร์ทเลยมาร์คสตาร์ทโชว์ไป
โดนโดน เออ ใช่ครับ มา
นี่
พวงมาลัยไม่มีริ้วรอยครับพี่
ถูกต้อง
ใช่ครับ
สภาพคือดีจัดอะ ดีจัด
ดีจัดจัด
ภายตรงภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับดูฮะ
ใช่ครับ
โอ้สวยอะแทบจะไม่มีคนนั่งอะนะคือใหม่จัดเลยอะอ่ะพี่มาร์คสาธยายข้างในที่เป็นยังไง
ใหม่จัดจัด ข้างในเป็นเบาะหนังสีดำครับพี่แล้วก็เบาะไม่มีล้มเลยครับพวงมาลัยไม่มีลอกครับข้างในก็จะเป็นแอร์แบบ manual แล้วก็ตัวเบาะจะมีปรับเป็นสูงต่ำใช่ครับปรับปรับสูงต่ำได้
เบาะปรับสูงต่ำได้ อ่ะสมมติถ้าสมมติเองอยากอยู่สูงอ่ะอยากอยู่สูง
อยากอยู่สูงก็ต้องออกนอกรถแล้วก็ปีนขึ้นหลังคา
ไม่ใช่จะสูงไปอ่ะถ้าอยากอยู่ถ้าอยากเบาะเบาะนั่งสูงอ่ะถ้าอยากอยู่สูงปุ๊บก็โยกขึ้น
อ๋อ ก็ โยกขึ้นครับพี่
อ่ะสมมติว่าเองอยู่สูงแล้วใช่ไหมอ่ะพี่ยักษ์ไปต่ำอ่ะพี่ยักษ์ไปต่ำ
ครับผม ถ้าอยากไปต่ำผมก็ไปเอี่ยวด้วยแล้วกัน <laughs> อะไรอยู่เนี่ยไม่ใช่ดิพี่เออ
เออ มาดูห้องเครื่องกันไปมาถึงภายในห้องเครื่องกันบ้างครับรถนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับมาร์คไอ
ครับผม
Vios Gen นี้มีสองเครื่องนะ
ครับผม
มีเครื่องที่เป็น Dual และยังไม่เป็น Dual นะครับอันนี้เป็น
ครับ
Dual เรียบร้อยเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ มาพร้อมกับเกียร์
วี ที ซี วี ที
ซี วี ที ครับเกียร์ซี
ครับผม
วี ที คืออะไร เป็นเกียร์เปลี่ยนระบบเกียร์ด้วยสายพานวิธีการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเราจะแทบไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่
โดยทั่วๆไปขับไปหนึ่งปึ๊บพอเรารู้สึกได้มันก็จะ drop เกียร์ฮึนอันนี้ไม่ขับไปแบบ
ใช่ ตัดเลยตัดเลย หลับ แสดงว่าไม่รู้สึก
สบาย
อ่ะ
นิ่มสบายปะ
นิ่มสบาย
ใช่ ง่วง
ง่วงจัด
มารีวิวตอนสี่โมงเย็นด้วย
ถ้าง่วงก็นอนก่อนก็ได้พี่
ได้เหรอเอาอีก
โอ้โห อย่าพึ่งสิ
ไม่อ๋อโอเค
เอาให้เสร็จก่อน
แต่ด้านหน้าครับเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีแน่นอนนะครับเรื่องของนงน็อตไม่มีดูเครื่องเท่าไหร่นะ
ไม่มีแน่นอนครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะได้แค่หนึ่งน้ำนะครับเวลากำหนดหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
อ่า แต่ถ้าอยากได้สองน้ำก็เพิ่มสามร้อยครับ
แต่ถ้าให้อมสดเพิ่มอีกห้าร้อยครับ
ไม่ใช่ดิเออ
ไม่ได้เหรอ
หมายถึงเครื่องยนต์
อ๋อเครื่องเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันห้าร้อย
อ่ะหนึ่งน้ำนะครับผมหนึ่งชั่วโมง
ซีซี ซีซี
อ๋อหนึ่งพันห้าร้อยซีซี
ใช่
บ้าคนที่จะทำนมหนึ่งพันห้าร้อยซีซีวะ
โห ถ้าทำขนาดนั้นมันไม่เดินอย่างนี้เลย
โอ้มันคงใหญ่มากเลยเนาะ
เออ
ราคาครับ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ว่าพี่ฟังผิดรถปีอะไร
สองพันสิบหกครับ
สิบหก
ใช่
บ้าราคาตลาดขายสามแสนกว่า
ใช่ครับพี่
สามแสนห้ายังมีเลยรถสภาพเนี้ยแล้วทำไมถึงขายแค่นี้เล่า
อ่าใช่ เราอยากขายเดิมๆอยากเกาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นพนักงานออฟฟิศ
อ๋อ
หรือแม่บ้านที่สามารถเอื้อมถึงผ่อนเพียงว่าแค่วันละสองร้อยกว่าบาทเองพี่
อ๋อ บ้างแม่บ้านพี่เงินเดือนแสนห้านะมึงจะให้แม่บ้านกูขับเงี้ยเหรอ
ใบใบสมัครอยู่ไหนอะ หรือกูลาออกจากเซลล์เลย
หมดเต็มเต็ม เต็ม
โอ้เต็ม
เต็มใช่เต็มใช่ใช่ใช่
โอ้โหเต็มไวซะด้วย
โหตำแหน่งมันว่างไม่ว่างเลยโอ้ใช่สบายมาพูดจุดนะครับเราแค่อยากจะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายของเราบ้างนะครับเราจะลอง
ไม่ว่า ครับ ใช่ครับพี่
test ดูว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับที่เรียกว่าคุณภาพเราจะส่งต่อถึงคนกลุ่มไหนบ้างเราทราบดีครับว่า DCAR ของเราครับในเรื่องของชื่อเสียงเราไปอยู่ในกลุ่มวัยรุ่น
ครับผม
ใช่ครับตอนนี้ครับผมอยากให้ทุกท่านเปิดใจลองรถของเราอีกรูปแบบหนึ่งตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
DCAR ของเราไม่ใช่มีแค่รถแต่งแล้วแต่ถ้าคุณอยากใส่ล้อใส่ได้ไหม
ใส่ได้ครับ
เราเอารถมา test ตลาดใหม่ๆครับรถนี้ถือว่าสภาพดีมากๆนะครับผมให้เลยรถคันนี้นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีแน่นอนครับ
ครับผม
ถ้าเราไปเนี่ยผมไม่การันตีเรื่องซ่อมนะครับแต่ผมมีสปิริตพอในการที่ดูแลลูกค้านับตั้งแต่วันที่คุณซื้อถอยรถออกจากเราไป สามสิบ วันเปลี่ยนเนี่ยเสียเนี่ยเปลี่ยนยันหลอดไฟอะ
หลอดไฟ ใช่ครับ
เออดังนั้นนะครับคุณไม่จำเป็นต้องซื้อรถกับเราก็ได้แต่คุณต้องซื้อรถกับสถานที่ที่เขามีสปิริตพอในการรับผิดชอบคุณด้วยแต่และที่นี่มีพร้อมนะครับและที่นี่คือ DCAR ครับถ้าหากอยากซื้อรถกับมาร์คเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์หก ห้าห้าห้าแปด ห้าแปดแปดแปด มาร์คยินดีให้บริการครับ
ใช่ครับเราไม่ได้มีน้องมาร์คคนเดียวนะครับคอยให้บริการนะครับเรายังมีทั้งน้องกิฟต์นะครับเชอรี่นะครับน้องวายแล้วก็มีตั้งมากมายผู้คนไม่ยอมมาซื้อกันนะครับหรือว่าน้องแอร์น้องอันละน้องโบน้องอันละน้องขวัญก็ยังมีจ้ะ
น้องวาย เราไม่ยอม ไม่ซื้อกัน ก็ยังดีเอ๊ะ
น้องเมย์ละชื่อเท่จะตายกันและทำไมเราไม่เรียกกันล่ะพี่แม่ก็ไม่มีใครห้ามกันนะครับแล้วก็มีเซลล์หลายๆคนนะครับให้การดูแลกับท่านอยู่เราจะย้ำแบบนี้นะครับรถคันนี้นะครับถ้าหากว่าท่านอยากใส่ล้อมาเลือกเอาใส่ได้นะครับ
เรียกกันละนี่ ครับ ใช่ครับ
อาจจะเพิ่มราคาล้อสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวเราจัดส่งให้นะครับเรามีล้อให้ท่านเลือกอ่ะแล้วไปดู
สักนิดนึงใช่ครับ
เพียบ เออตากล้องเดี๋ยวนี้ก็บ้าจี้ดีเหมือนกันโอเค
อ่า
ย้ำราคาอีกครั้งครับ
ส สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
เงินเดือนหมื่นต้นๆซื้อได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
อ่าพนักงานเซเว่น
ซื้อได้ครับ
เด็กอายุยี่สิบปีพอดีเลยแต่มีเงินเดือนแล้วเอา
อ่ะมีเงินเดือนสลิปเงินเดือนครับซื้อได้ครับ
นี่เป็นไงถ้าท่านบอกว่าโอ้ยฉันเนี่ยรายได้วันละประมาณสี่ร้อยเอาซื้อได้ยังอ่ะ
สี่ร้อยซื้อได้ครับมาคุยกันได้เลย
เออใช่
เดี๋ยวหาทางออกให้
ท่านครับอย่าเพิ่งดูถูกตัวเองครับถ้าหากว่าวันนี้ท่านขับรถยนต์ไปทำงานความปลอดภัยมี
มีครับ
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เปียกไหม
ไม่เปียก
เพลงอะ
มีฟัง
นี่ถ้าท่านขับมอเตอร์ไซค์ครับผ่อนเท่ากัน หกพัน เท่ากันแต่ความอันตรายของท่านเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ท่านลองคิดดูดีๆนะครับถ้าหากวันนี้ท่านกำลังซื้อรถให้ลูกคุณอยู่เป็นรถมอเตอร์ไซค์กับซื้อแบบนี้ถ้าลูกท่านนั่งอยู่ในรถกับนอนในโรงเลือกดีๆนะครับและนี่คือคำตอบ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ